มามา เบื่อยังอ่ะ เบื่อยัง
อย่าอมนิ้ว ปันปัน จุจุงอยู่เปล่า
มีความสุขที่สุด ฟังเพลงเนี่ยนะ มา มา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  อ่ะ
ทำอย่างนี้
เอาอย่างเงี้ย
บายบาย น้องปันปันบายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย